Give it to me like.
กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับอยู่ที่ร้านสนุกคานะครับผมพบกับผมนะครับชายพีนะครับทรงโจรแต่โดนใจนะครับผมนี่ มาแล้วนะครับผมนะวันนี้นะครับชายพีมีนะครับ Toyota Camry นะครับผม สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้นะครับราคานะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้านะครับผมนะได้ Toyota Camry นะครับสีบรอนซ์เงินสวยๆไปใช้งานเลยนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมคันนี้นะครับจัดเต็มได้หมดเลยครับผมนะลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับนี่ครับผมนะสภาพรถสวยๆครับผมใครหารถเก๋ง Camry ไปใช้งานอยู่นะครับผมนี่ นะครับชมเคมชมคลิปนี้ได้เลยครับผมนะผมบอกเลยนะครับรถสวยเกรด A นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันครับ นี่เริ่มต้นที่ตัวไฟหน้าเลยครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ นี่โคมไฟนะครับผมนะอาจจะมีนะครับคราบอมเหลืองหน่อยนะครับนะตรงด้านบนนี้นะครับแต่ตัวนี้นะครับนะก่อนส่งมอบรถนะครับเราให้ทีมงานช่างนะครับขัดนะครับผมนะเพิ่มความใสให้อีกนะครับผมนะขัดเก็บงานนะครับผมนี่นะครับแต่นะครับโดยรวมของตัวดวงไฟนะครับผมนะหน้าเรนไฟนะครับไม่มีรอยแตกรายงานนะครับผม นี่อาจจะมีรอยสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆนะครับนี่แต่โคมไฟในขอบด้านล่างนะครับยังใสสวยอยู่นะครับผมไฟในลงในไลท์นะครับติดครบทุกดวงนะครับผมนะ นี่เซ็นเซอร์ด้านหน้าครับผมนะด้านขวามีหนึ่งจุดนะครับนี่พร้อมพลาสติกช่องลมนะครับผมนะดำๆใหม่ๆสวยๆนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะครับผมนะแท้เดิมโรงงานนะครับผม นี่ดูตัวนะครับคิ้วตัวนี้นะครับนะเป็นคิ้วช่องลมนะครับผม สวยๆเลยครับผมนะเดินยาวไปนู่นเลยครับ หนุนถึงฝั่งนู้นเลยนะครับช่องลมนะครับผมตัวนี้เป็นสีนะครับ สีออกเป็นสีเทาดำนะครับผมนะเข้มๆนะครับ ไม่ใช่สีดำนะครับเป็นสีเทาดำนะครับสวยๆเลยครับผม สภาพดีนะครับสีนะครับเงาๆเลยนะครับผมตัวนี้ นี่โลโก้หน้ากระจังครับผมเป็นโครเมียมนะครับนี่โลโก้โตโยต้านะครับผม ไม่มีคราบขี้เกลือขึ้นนะครับผมนะคิ้วฝากระโปรงโครเมียมหน้ากระจังโครเมียมหมดนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับผมนี่ตรงใต้ใต้ตัวหน้ากระจังนะครับตัวช่องลมตัวนี้นะครับผมสวยครับผมสภาพดีอยู่ครับ นี่รถสีบรอนซ์เงินเงาเงาฉ่ำๆเลยครับผม นี่รอยสะเก็ดหินรอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีนะครับนะตัวฝากระโปรงหน้านะครับสภาพดีนะครับผม นี่ดูชัดๆเลยครับ เรนไฟหน้าด้านซ้ายครับผม นี่ดูครับผมนะสภาพนะครับเหมือนกันกับข้างขวาครับผม หน้าเลนนะครับจะอมเหลืองนิดนึงนะครับผมนะ นี่แต่สภาพโดยรวมแล้วถือว่าสภาพดีอยู่ครับผมใช้งานต่อได้นะครับผมนี่ตัวนี้ขัดให้แน่นอนครับผมลูกค้า จัดให้ใสๆเลยครับผมนะเซ็นเซอร์หน้านะครับมีสองจุดนะครับผมซ้ายกับขวานะครับไฟตัดมงตัดหมอกติดครบหมดนะครับผม นี่โครเมียมเงาๆครับรถสีนี้ดูแลรักษาสีง่ายนะครับผมนะ นี่ล้างทำความสะอาดเช็ดเงาสวยแล้วครับผมรถสีบรอนซ์เงินนี้นะครับ ไม่ใช่สีคนแก่นะครับผมนะวัยรุ่นก็ใช้ได้นะครับ <laughs> บางคนหน้าขวาดูครับผม นี่คิ้วสันขอบล้อต่างๆคมๆนะครับร่องกันชนหน้าแนบชิดสนิทหมดนะครับผมนะไม่ดุงไม่เกยนะครับ นี่ สวยเลยครับผมสภาพนะครับตัวเนื้อสีผิวพรรณต่างๆนะครับ สีเงาสวยครับผมล้อแม็กแท้เดิมโรงงานขอบสิบหกนะครับแม็กอันลอยนะครับผมนะตัวนี้นะครับนี่ หกรูครับผมขออภัยครับผมแม็กห้ารูนะครับ สภาพดีเลยครับผมนะฝาครอบดุมล้อเป็นสีโครเมียมนะครับผมนะตัวนี้ นี่ล้อแม็กนะครับผมนะล้อหน้าตรงนี้จะมีรอยเบียดฟุตบาทมาหรือเปล่าครับผมนะไม่แน่ใจนะครับนี่นิดหน่อยครับผมแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ นี่โดยรวมแล้วสวยครับผมยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับผม นี่ดูนะครับดอกยางครับผมยางปียี่สิบเอ็ดนะครับใช้งานต่อได้เลยครับผม แก้มยางไม่มีรอยแตกรายงานนะครับนี่ถือว่าสภาพดีอยู่ครับ กระโดกซุ้มล้อดูครับผมเดิมๆนะครับไม่มีรอยตัดรอยเชื่อมนะครับผม นี่สีกระโหลกด้านในสีเดิมหมดนะครับช่วงลงช่วงล่างนะครับนะโช้คสปริงนะครับผมรอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดนะครับนี่เดี๋ยวผมมุดเข้าไปให้ดูด้านในครับ มืดหน่อยนะครับผมนะนี่ให้ดูความเดิมนะครับผมนะสวยๆเลยนะครับ เดิมแท้แน่นอนครับผมนะรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับผม พลาสติกซุ้มล้อหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวครับนี่ดูนะครับ ร่องต่างๆแนบชิดสนิทหมดนะครับนะโลโก้นะครับ วี วี ที ไอ นะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะนี่ ไม่มีคราบขี้เกลือขึ้นนะครับผม เงาๆเลยนะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าครับผมมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับนี่ไฟเลี้ยวนะครับสภาพดีนะครับผมนะไม่มีรอยเบียดรอยครูดนะครับไม่มีรอยแตกรายงานเลยนะครับผม นี่ถังกระจกดำๆใหม่ๆครับผม เหลี่ยมสันขอบประตูต่างๆนะครับผมนะคมๆสวยๆครับ นี่รอยบุบรอยเล็กยิ้มไม่มีนะครับผมกระจกขออภัยครับนะมือเปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมนะครับผมตัวขอบด้านในจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่เมื่อกี้ผมเป็นตัวกดโดนตัวนี้นะครับนะตัว Smart Keyless นะครับนะ นี่ใช้งานต่อได้เลยครับผมนะตัวนี้นะครับผมลูกค้าใครหาอยู่นะครับ มาดูในส่วนตัวสภาพภายในห้องผู้โดยสารบ้างนะครับ ลิ้นพันแล้วครับผม <laughs> ถ่ายไปหลายคลิปแล้วครับผมวันนี้นะครับนี่ดูเบาะครับผมนะเบาะสีน้ำตาลเข้มๆนะครับผมนะตัวนี้นะครับ นี่ในกล้องอาจจะเห็นเป็นอีกสีหนึ่งนะครับนะแต่สีตัวจริงนะครับนะเดี๋ยวผมพยายามหันมุมให้นะครับผมจะเป็นสีนี้นะครับ นี่สีเข้มๆครับผม สวยเลยนะครับดูสภาพครับผมนะหนังตึงๆครับผมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับปีกเบาะไม่แตกนะครับผม แน่นๆครับผมนะ ได้ตัวปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผมนี่ใช้งานได้ปกติหมดนะครับเบาะตัวปรับไฟฟ้าตัวนี้นะครับไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายนะครับผม ใช้งานได้หมดเลยครับ นี่ เบาะสวยครับผมนะไม่สกปรกนะครับเบาะไม่ช้ำนะครับผม นี่เบาะผู้โดยสารนะครับผมนะฝั่งนี้นะครับจะมีปุ่มปรับเอนหน้าถอยหลังนะครับผม เอนหน้าเอนหลังปรับเดินหน้าถอยหลังได้หมดครับผมนี่ ตรงนั้นนะครับผมนะอาจจะมีรอยนะครับผ่านการใช้งานมานิดหน่อยนะครับผมนะแต่สภาพโดยรวมดูตัวเบาะครับผม สภาพดีเลยครับเบาะตัวนี้นะครับนะระบายความร้อนได้ดีนะครับผมนี่ สวยครับ นี่คอนโซลกลางเก๊ะกลางครับผมนะกว้างๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยของตัว Camry นะครับผม นี่เก็บของได้เยอะครับตัวนี้เป็นหนังนุ่มๆสภาพดีนะครับ นี่ ที่ชาร์จนะครับผมนะตัวนี้นะครับวางมือถือชาร์จได้เลยครับผมนะ สวยครับผมนะ นี่ดูนะครับตัวแผงเกียร์นะครับผมเป็นลายไม้นะครับเป็นลาย Kevlar นะครับผมนะสวยๆเลยนะครับ นี่สภาพดีเลยครับผม หัวกงหัวเกียร์นะครับแผงเกียร์สวยๆนะครับผมนะที่ชาร์จ wallet มีให้ครบหมดนะครับผม พวงมาลัยครับผมดู นี่ครับสภาพพวงมาลัยครับผมนะด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายไม้นะครับผมนะเป็นลาย Kevlar นะครับ นี่แท้เดิมโรงงานนะครับผมนะตัวนี้นะครับสวยเลยนะครับพวงมาลัย multifunction ครับผมตัวนี้จะเป็นควบคุมนะครับ หน้าจอนะครับนะตัววิทยุ ซี ดี นะครับผมส่วนตัวนี้จะเป็น cruise control นะครับผมนะตัวล็อกความเร็วนะครับ นี่มีไว้ก็ได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้บ้างนะครับแต่เขาก็มีให้นะครับผม นี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะครับผม จะมั่นในจะมั่นใจในแบบเท้าตัวเองมากกว่านะครับผมนะนี่เดี๋ยวมารับชมเลขไมล์กันครับผมนะคันนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นระบบ Engine Start ครับผม นี่กดปุ่มเหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยครับ นี่หน้าตาหน้าปัดเรือนไมล์เป็นอย่างนี้นะครับผมนะไฟสีฟ้าสวยๆนะครับผมสปอร์ตเลยครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบแปด กิโลเท่านั้นนะครับผม นี่ดูครับผมนะหน้าจอครับผมนะตัวนี้เป็นตัวหน้าจอวิทยุ ซี ดี นะครับผมใช้งานได้ปกติหมดนะครับหน้ากงหน้ากากสีบอลเทาสวยๆอย่างนี้นะครับ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับผมนี่ สวยๆเลยนะครับแยกฝั่งด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ ฝั่งไหนขี้ร้อนฝั่งไหนขี้หนาวนะครับแย่งกันเอาเลยนะครับผมนะ <laughs> นี่ครับสวยครับผมสภาพดีนะครับใช้งานได้ปกติหมดนะครับผม ดูครับคอนโซลหน้าครับผมนะใหม่ๆดำๆเลยครับผมรอยขาตั้งกล้องครับกงครับกาวครับด่างไม่มีนะครับ นี่เดี๋ยวใบสคบก่อนครับนี่ให้ดูชัดๆครับ ให้กล้องโฟกัสหน่อย นี่เดินด้วยด้ายตะเข็บนะครับผมนะตัวนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเข้มๆนะครับผมนะสวยเลย นี่แผงครอบตัวแอร์นะครับนะหน้ากากแอร์ครับ นี่ลายไม้ Kevlar ครับผม นี่ออปชั่นต่างๆนะครับนะตัวนะครับเซ็นเซอร์นะครับเวลาจอดนะครับผมตัวนี้การออกนอกเลนไม่ใช่ครับผมนะเป็นตัว B System นะครับนะเวลามีรถมาด้านข้างที่กระจกมองข้างนะครับผมนี่การลื่นไถลครับผมนะกระจกมองข้างปั๊บปรับไฟฟ้าครับผม สวยเลยครับสภาพดีมากครับ โดยรวมนะครับนะดูฝ้าเพดานครับ ไม่มีรอยยันรอยเจิมนะครับผม นี่สะอาดเลยครับ ไฟทุกดวงติดครบหมดนะครับไฟฝ้าเพดานต่างๆครับผมนะนี่ใช้งานได้ปกติหมดครับ ช่องเก็บแว่นครับผมนะ ที่บังแดดตรงนี้นะครับนี่เลื่อนปุ๊บไฟติดครับผมตรงนี้อาจจะมีรอยเลอะหน่อยนะครับผมนะเดี๋ยวให้ช่างทำความสะอาดให้นะครับ นี่ฝั่งคนขับครับผมมีเหมือนกันนะครับ นี่เลื่อนปุ๊บไฟติดปั๊บครับผม เปิดปุ๊บติดปั๊บเปิดปุ๊บติดปั๊บ <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับคันนี้นะครับนะหกแสนนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ชมใบสคบครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน Camry สองจุดศูนย์ ตัว G ปีสิบเจ็ดครับผมนะ เลขไมล์แสนเจ็ดครับผมรถปีสิบเจ็ดไมล์แสนเจ็ดนะครับตัว สองจุดศูนย์ ตัว G ครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์รถศูนย์บาทได้เลยครับผมนะโทรหาน้องพีเบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมนี่ นี่ดูสีขอบด้านในครับผม นี่สวยๆครับผมนะตัวเสากระจกบังลมหน้าตัวคานบนนะครับผม สภาพดีเลยนะครับสีขอบด้านในครับผมนะยางขอบตัวนี้นะครับผมนี่ยางกระดูกงูนะครับนี่รูดออกมาดูครับดูเม็ดอาร์คครับผม เดิมๆสวยๆนะครับจุดเม็ดอาร์คนะครับผม นี่รถไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับนะลูกค้าเช็คประวัติตัวรถที่มาที่ไปได้หมดนะครับ นี่สภาพโดยรวมแล้วสวยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บครับผมเดี๋ยวดูจุดอื่นกันต่อครับ สีเสากลางนะครับผมนะดูครับ หัวนงหัวน็อตครับผมนะ นี่หัวน็อตเนียนๆสวยๆเลยนะครับ นี่รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมานะครับผมไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับลูกค้ามั่นใจได้เลยครับผม นี่ฉลากคำตรงคำเตือนอยู่ครบหมดครับ ตรงนี้ตรงบันไดนะครับนะทางขึ้นนะครับจะมีรอยถลอกหน่อยนะครับผมน่าจะโดนรองเท้านะครับผมนี่ตัวสครับเพจบันไดครับผมนี่ปั๊มตา Toyota Camry นะครับนะสวยๆครับ แผงประตูครับผมนะใหม่ๆดำๆเลยนะครับผมนี่ปรับระดับเซตเบาะไปได้เลยนะครับผมนะชอบแบบไหนนะครับผม นี่กระจกออโต้นะครับผมนะสี่บานเลยนะครับ แผงครอบสวิตช์นะครับเป็นลายไม้คาร์บอนนะครับนะไอ้ลาย Kevlar นะครับผมขออภัยครับ สวยเลยครับผมนะหนังเหนิงต่างๆนะครับเนียนๆสวยๆครับผมสภาพดีครับไม่ด่างนะครับผมตัวนี้ นี่มาดูภายในห้องผู้โดยสารกันบ้างครับ แถวสองนะครับผมนะดูครับสภาพ สวยนะครับผมนะสภาพหนังตึงๆนะผมนะไม่มีรอยยับรอยขาดเลยนะครับ สภาพเบาะใหม่สะอาดมากๆครับผมตัวนี้นะครับห้องผู้โดยสารแคมรี่ตัวนี้นะครับ กว้างมากๆครับผมผมบอกเลยนะครับสไตล์ผู้บริหารนะครับผม นี่ไฟสองธงสองเท้าเป็นสีบลูนะครับผมนะสวยๆนะครับแอร์หลังครับผม ไฟสองเท้านะครับมีให้ทั้งหมด สี่ด้านเลยนะครับผมนะตัวนี้นะครับ นี่แต่ในกล้องมันอาจจะมองไม่เห็นนะครับผมนะนี่จะเห็นพอลางๆอยู่นะครับยังไม่มืดครับผม นี่แผงประตูด้านหลังครับผม สภาพนี้เลยครับผมนะใหม่ๆหมดครับ รถไม่ช้ำนะครับนะรถเกรด A นะครับผมคัดสรรคัดสรรคุณภาพเข้ามาให้แล้วนะครับผมนะลูกค้า นี่ดูสีขอบบังโคลนด้านในนะครับผมนะสีสวยหมดนะครับ ล้อแม็กขอบสิบหกแท้เดิมโรงงานยางปียี่สิบเอ็ดดิสเบรกสี่ล้อครับผม สภาพดีเลยนะครับช่วงล่างเดิมหมดครับ นี่มุดเข้าไปครับผมนะตัวนี้จะเป็นแบบว่ากำมะหยี่คลุมทั้งหมดเลยนะครับผมของตัวแคมรี่นะครับ นี่จะมองไม่เห็นตัวเหล็กกระโหลกซุ้มล้อนะครับผมแต่ให้มั่นใจได้เลยว่าเดิมหมดนะครับนี่บางคงบางโคนสีเสมอกันหมดครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับผม นี่เซ็นเซอร์หลังครับผม ด้านหลังมีทั้งหมดสี่จุดนะครับผมนะถอยยังไงก็ไม่ชนครับ <laughs> ดูครับผมนะเรนไฟท้ายด้านขวาครับผมนะโคมไฟนะครับใสๆเลยนะครับใหม่ๆครับผม สภาพดีนะครับตัวนี้นะครับ ไม่มีรอยแตกรายงานนะครับนะคิ้วตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับผมนะเดินยาวไปเลยครับผมนะนี่เดินนู่นเลยครับสุดคิ้วฝั่งนู้นเลยนะครับนะเดินไปคิ้วฝาท้ายไปด้วยนะครับ นี่ สองจุดศูนย์ ตัว G โลโก้โครเมียมนะครับผมนะเงาเงาครับผม นี่ไม่มีคราบขี้เกลือขึ้นนะครับ ไฟทับทงทับทิมครับผมนะไฟสะท้อนแสงนะครับพลาสติกใต้กันชนหลังนะครับดำๆครับผมท่อเสียเดิมหมดนะครับ สภาพดีครับผมนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นครับผมคันนี้ ออกไปใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับผมลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ นี่ดูห้องเก็บสัมภาระครับผมสภาพนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับผม แสงอาจจะน้อยหน่อยนะครับนะในนี้มันมืดนะครับ นี่แต่ให้ดูครับผมชัดๆนะครับ นี่ดูครับผมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมนะไม่สกปรกนะครับ อันนี้อาจจะเป็นฝุ่นเล็กๆน้อยๆครับผมนะเอาเครื่องดูดฝุ่นดูดออกจบแล้วครับผมพื้นยางอะไหล่ครับผม นี่เปิดขึ้นมาห้อยไว้อย่างนี้เลยนะครับโฟมปิดยางอะไหล่ครับผมนะดูครับได้เป็นล้อแม็กนะครับผม สวยๆเลยนะครับพื้นยางอะไหล่นะครับขอบทรงขอบซีลเดิมหมดนะครับ นี่ ไม่ลงไม่แรงประแจถอดล้อครับผมครบหมดครับผมนะอุปกรณ์ เดิมๆครับ มั่นใจได้เลยครับผมตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับผมนะจะมีพลาสติกปิดนะครับตัวบานพับให้ด้วยนะครับผม นี่ดูซีลฝาท้ายครับผม เดิมหมดนะครับนี่จิกลงไปเป็นรอยเล็บอย่างนี้นะผมนะซีลไม่แข็งนะครับผมถ้าซีลแข็งแล้วก็ซีลปั้นซีลแต่งแน่นอนครับ นี่ดูเลยครับผมนะฝาฝาท้ายด้านในนะครับสีเดิมหมดนะครับ นี่ดูผ้ากำมะหยี่ปิดฝาท้ายครับผมเดิมๆใหม่ๆนะครับผมไม่ไม่ไม่มีรอยฉีกขาดรอยยับรอยย่นนะครับ นี่สวยเดิมหมดครับผมลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับผมนะออกรถร้านสนุกคานะครับเราคัดสรรรถเข้ามาให้แล้วเกือบทุกคันนะครับผมนะลูกค้า ทีมงานฝ่ายจัดซื้อเรานะครับคัดแล้วคัดอีกนะครับผมนะรถไม่เดิมรถชนมารถจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้รถถอดนู่นทำนี่ครับผมนะเราไม่รับเข้ามาเด็ดขาดนะครับผมนี่ดูตะเข็บต่างๆครับผมนะเดิมสวยหมดนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามครับผม ติดครบหมดครับ นี่ ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะแคมรี่คันนี้นะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยครับผมโทรหาน้องพีเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง ครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ นี่ดูครับล้อแม็กนะครับผมเดิมๆนะครับไม่มีรอยเบียดรอยครูดนะครับล้อนี้นะครับผม สวยๆครับเหลี่ยมสันประตงประตูนะครับสีนะครับ เสมอกันหมดนะครับผมไม่เพี้ยนนะครับผม นี่ดูครับผมเบาะนะครับห้องผู้โดยสารด้านหลังซ้ายครับผมนะกระเป๋าจิงโจ้คู่หน้านะครับแผงประตูใหม่ๆดำๆนะครับผม สภาพนี้เลยครับ นี่จอดไปวิ่งงานนะครับผมนะ ใช้งานวิ่งงานได้หมดครับผม นี่นะครับเสากระจกครับผมเสาประตูนะครับ สีดำเงาๆสวยๆครับ นี่เบาะผู้โดยสารด้านหน้านะครับนะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม นี่เบาะไฟเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็ปีกเบาะสันเบาะนะครับผมไม่มีรอยแตกนะครับผมนะนี่หนังเบาะตึงๆนะครับผมขอบบันไดด้านในนะครับสครับเพจสวยๆอย่างนี้เลยนะครับหัวน็อตดูครับ ไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมบานพับแท้เดิมหมดนะครับ สีขอบเสากลางด้านในสีเดิมหมดนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบหมดครับผมนะแผ่นเพจดูครับ นี่ ชัดๆเลยนะครับผมนะวันเดือนปีผลิตเลขตัวทงตัวถังนะครับเช็คประวัติได้หมดครับผมลูกค้า สวยๆครับแผงประตูนะครับสภาพดีหมดเลยนะครับสี่บานครับผมนะ ลายไม้ลายแคปล่าสวยๆนะครับผมนะตัวนี้ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับผมโลโก้บังโคลนอยู่ครบล้อแม็กดูครับผมนะสภาพ นี่เหมือนจะมีแค่ล้อหน้าฝั่งขวาล้อเดียวนะผมนะที่มีรอยขูดนะครับล้ออื่นสวยหมดเลยครับผม นี่ร่องกันชนแนบชิดสนิทหมดนะครับคันนี้นะครับผม Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้านะครับผมคันนี้นะครับนี่ได้รถสวยๆไปใช้งานเลยนะครับผมสไตล์ผู้บริหารนะครับเป็นรถเก๋งไซส์ใหญ่นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันต่อครับผมไปครับมาครับผมเดี๋ยวมารับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับผมนะตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมนะ สองพัน สองพัน ซีซีครับผมนะเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับเครื่องเดิมนะครับผมนะของทาง Toyota เขาเลยนะครับผม เครื่องยนต์แห้งๆนะครับผมนะห้องเครื่องดูครับสภาพนะครับ นี่ไม่มีรั่วซึมนะครับผมน้ำมันคงน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับผมนะมั่นใจได้เลยนะครับแผงหลังคงหลังเครื่องท่อต่างๆครับผมนะดูครับ เดิมๆหมดครับผมแผงหลังเครื่องดูครับ นี่แผ่นฉนวนกันความร้อนด้านหลังไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับผมนะนี่น่าจะพอมองเห็นอยู่นะครับเพราะว่าห้องเครื่องแคมรี่มันแน่นจริงๆนะครับ หม้อกงหม้อกองใหญ่ๆดำๆแน่นๆนะครับนะท่อยางต่างๆดูครับ ไม่ชำรุดสูญหายนะครับผม สวยเลยนะครับตัวนี้นะครับผมนะดู นี่หม้อนงหม้อน้ำนะครับผม นี่ดูแผงหลังหม้อน้ำนะครับเดี๋ยวชมด้านในนิดนึงครับผมนะนี่พยายามส่องให้เห็นที่สุดนะครับ นี่สภาพใหม่ครับผมกระปุกน้ำยาหล่อเย็นนะครับขายึดไม่มีรอยแตกหักนะครับผม ใช้งานได้ปกติหมดครับรอยมาร์กรอยเต็มสีโรงงานอยู่ครบนะครับผม นี่ดูแผงด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ไม่มีคราบเยิ้มนะครับผมนะเครื่องยนต์ไม่มีรั่วซึมครับผมลูกค้าได้ไปใช้งานต่อได้เลยนะครับยาวๆครับผมใช้ไปเลยนะครับไม่ต้องห่วงครับผม รถไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับนี่กระปุกน้ำยาฉีดกระจกครับผมนี่น้ำเต็มๆนะครับ เอ บี เอส นะครับนะรอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดครับผม นี่ดูสีนะครับผมนะเบ้าโช้คครับผมเดิมๆนะครับ นี่จุดเม็ดอาร์คต่างๆรอยซีลนะครับผมนี่หัวน็อตนะครับมีรอยมาร์กรอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ นี่ดูเลยนะครับสีเดิมหมดครับผมนะสีภายในเป็นสีพื้นนะครับ ไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมโช้คบานพับฝากระโปรงนะผมนะดูครับ โช้คนะครับไม่เสียนะครับนะโช้คไม่ตายนะครับใช้งานต่อได้เลยนะครับผมนะตัวนี้นะครับ นี่สภาพดีครับผมนะ นี่ดูครับผมหัวน็อตนะครับ ให้ดูชัดๆครับผมไม่มีรอยถอดนะครับผมนะบานพับเดิมหมดนะครับ นี่ปั๊มตาโตโยต้าครับผมนะตัวฝากระโปรงหน้านะครับสีภายในฝากระโปรงเป็นสีเดิมหมดนะครับเป็นสีพื้นนะครับ จุดเม็ดอาร์ครอยซีลต่างๆครับผมเดิมหมดครับผม มั่นใจได้เลยนะครับฉนวนกันความร้อนดูสภาพครับผม ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับผมนะสภาพดีเลยครับผมนะไม่ช้ำไม่สกปรกด้วยครับ นี่ฉลากคำเตือนต่างๆฝากระโปรงหน้าอยู่ครบนะครับผม นี่ สวยครับผมนะคันนี้นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นครับ รถมือสองครับผมนะแต่เป็นมือสองเกรด A นะครับผมนี่กล่องฟงกล่องฟิวต่างๆครับผมนะนี่ให้ชมในซอกนี้หน่อยครับ ให้ดูชัดๆครับผมนะจุดเม็ดอาร์คต่างๆเดิมหมดเลยนะครับ นี่ดูรอยซีลนะครับผม หัวน็อตครับผมนะไม่มีสนิมขึ้นนะครับ นี่รอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบหมดครับผมนะน็อตยึดบานพับฝากระโปรงครับผมไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับบานพับแท้เดิมหมดครับผมตัวนี้นะครับ นี่มั่นใจได้เลยครับผมนะออกรถกับน้องพีนะครับนะออกรถกับร้านสนุกคานะครับรถสวยเกรด A คัดคุณภาพแน่นอนนะครับผม นี่สนใจคันนี้นะครับโทรหาน้องพีเบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับติดขัดปัญหาตรงไหนทักไลน์โทรมาคุยกันได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการครับผมนะยินดีดูแลนะครับ จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนครับผมนะหรือว่าลูกค้าดูคลิปนี้แล้วนะครับผมนะชัดครบทุกจุดนะครับผม โอนจัดจองผ่านทางออนไลน์ได้เลยนะครับผมนะลูกค้าหรือว่าจะเข้ามารับชมตัวรถจริงที่ร้านก่อนได้นะครับร้านสนุกคาครับผมอยู่ถนนร่มเกล้านะครับตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าเลยนะครับผมร้านอยู่ติดกับถนนถนนใหญ่นะครับเปิดทุกวันครับผมเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับผมนะมาหาน้องพีที่ร้านได้เลยมามุดมา หรือดูมา อะไรพาก้มพามุดดูกับน้องพีได้เลยครับผมนะนี่ยินดีครับผมนะเพื่อความนะครับมั่นใจเชื่อใจของตัวลูกค้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดน้องพีต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับผมนะคลิปต่อไปนะครับผมรถคัดเกรดคัดคุณภาพมาครับมีมาให้เรื่อยๆครับผมนะผมบอกเลยนะครับ ไม่ซ้ำหน้าแน่นอนครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ